สวัสดีครับพบกับหงแดงอีกครั้งบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบสองมิถุนายน เป็นเรื่องของมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆประกบคู่โดยโปรโมเตอร์มหาชนชุนเกียรติเพชร ทั้งสี่คู่ในวันนี้มองว่าเบียด วันนี้มาพร้อมกับบทวิเคราะห์ที่เข้มข้นสามฟอร์มล่าสุดอาวุธที่ใช้ประกอบการต่อสู้เรทราคาต่อรอง เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หรือต้องการสนับสนุนเรื่องของกาแฟที่เครื่องดื่มทีมงานนะสามารถโอนเข้ามาได้ตามหมายเลขบัญชีนี้ หงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ทั้งสี่คู่มีใครกันบ้างไปเลยครับคู่หนึ่งเก้าล้านสจแดนระยองวันนี้เจอกับเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์หนึ่งร้อยสิบห้า ส่วนคู่สองชิงแชมป์ว่างช่องเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดมังกรขาวสิทธิ์แก้วประพลเจอกับนี่เลยยอดภูผาตอโยธา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ส่วนคู่สามมหาสมุทรแปะมีนบุรีวันนี้เจอกับผลพรัญชัยหนึ่งร้อยสิบแปด คู่เอกชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลวันนี้เปิดโอกาสให้วินมรัตนบัณฑิตได้ล้างตาอีกครั้งหนึ่งพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นี่คือมวยไทยเจ็ดสีทั้งสี่คู่ในวันนี้ไปที่คู่หนึ่งเลยครับ คู่หนึ่งเนี่ยเก้าล้านสจแดนระยองเจอกับเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ หนึ่งร้อยสิบห้า มวยคู่นี้ไม่เคยเจอกัน เก้าล้านเนี่ยสิบแปดจาก จังหวัดจันทบุรีส่วนเพชรตาปีนี่สิบแปดจากสุราษฎร์ธานี สามฟอร์มล่าสุดของเก้าล้านเนี่ยแพ้ยอดขุนศึกรถสวยจ่าเจสายพริ้ว แพ้กุมารทองสันติอุบล สุดท้ายนะต่อยไว้เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมหกสี่ชนะนอกยกสี่อินซีหยก หยกขาวแสนชัยยิม สามฟอร์มล่าสุดของเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ ชนะปลาทูทองสิทธิพนันเชิง แพ้นอกยกสี่เดชภาคินสิทธิ์กำนันจิรวัฒน์ ชนะ ทรงกรดน้อย สอเดชพันธ์เมื่อเจ็ดพฤษภาคมหกห้า มวยคู่นี้เป็นมวยขวาทรงเดียวกันเลยเตะขวาต่อยขวา ในพอใช้ได้ วันนี้ มาเจอกันครั้งแรกที่ช่องเจ็ดไม่เคยเจอกันมาก่อน เก้าล้านนี่หายจากสังเวียนมวยไทยไปหกเดือน ขณะที่ล่าสุดของเพชรตาปีชกไว้เมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมหกห้า มวยคู่นี้ มองว่ากินกันที่สภาพความพร้อม หงแดงมองว่า วันนี้เพชรตาปีดูพร้อมกว่า อาวุธเบียดคู่ขี้สูสี เลทเปิดขึ้นมาเพชรตาปีต่อสิบเก้า หงแดงชอบไปที่เพชรตาปี คู่สองคู่สองมังกรขาวสิทธิ์แก้วพระพลเจอกับยอดภูผาต่อโยธาร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นศึกล้างตานะ เป็นมังกรขาวเคยชนะมามังกรขาวเนี่ยยี่สิบเอ็ดปีจากร้อยเอ็ดเป็นมวยซ้ายสูงยาวรูปร่างดี ขณะที่ยอดภูผาต่อโยธาเนี่ย สิบแปดจากชัยภูมินะ เป็นมวยไฟเตอร์เตะขวาต่อยขวา สามฟอร์มล่าสุดของมังกรขาวสวยหรู ชนะน็อกยกหนึ่ง เพชรชานนท์เอกปากตานี ชนะเพชรสามารถกำลังติ่งชุมแพ ชนะยอดภูผา อบต.โนนทอง หรือต่อโยธาคนเดียวกันเมื่อวันที่สิบเมษายนหกห้า ส่วนสามฟอร์มล่าสุดของยอดภูผาชนะยอดขุนทัพสกสุไหงยิม แพ้ยอดขุนทัพสกสุไหงยิมสุดท้ายแพ้มังกรขาวสิทธิ์แก้วประพล มวยคู่นี้ มังกรขาวเนี่ยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายเข่าในเหนียวแน่น หมัดซ้ายใช้ได้ เป็นมวยสูงรูปร่างดี ขณะที่ยอดภูผาเนี่ย วันนี้เตี้ยกว่า ไฟเตอร์นะเตะขวาต่อยขวา หมัดขวาเนี่ย เช็คบิลคู่ต่อสู้ได้ตลอดเวลา มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่ มังกรขาว มองว่าวันนี้นะต่อยช่องเจ็ดมีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันไม่มีใครยอมใคร วันนี้มองว่าเบียด อาวุธซ้ายนะเตะซ้ายต่อยซ้ายออกก่อนได้เปรียบ วันนี้นอกเบียด ในขี่ วันนี้จะเบียดเฉือนชนะคว้าแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดช่องเจ็ดสีไปครอง แบบสนุก เลทเปิดนะมังกรขาวต่อ สิบเอ็ด แปด หงแดงชอบไปที่มังกรขาว เอฟ ซี ชอบกด ซับสไครบ์ กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง หรือต้องการสนับสนุนเรื่องของกาแฟเครื่องดื่มทีมงานโอนเข้ามาได้ตามหมายเลขบัญชีนี้ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน ไปที่คู่สามคู่สามเนี่ย มหาสมุทรแปะมีนบุรีวันนี้เจอผลพรัญชัย หนึ่งร้อยสิบแปด มหาสมุทรนี่ยี่สิบจาก บุรีรัมย์ณขณะที่ผลยี่สิบเอ็ดจากกระบี่ สามฟอร์มล่าสุดของมหาสมุทรแพ้จอดพรัญชัยแพ้รักเอราวัณสุดท้าย ชนะน็อกยกสี่สิงห์ดำกาแฟโฟกัส ที่แพ้สองฟอร์ม ก่อนหน้านี้แพ้จอร์จแพ้รักดูว่าเบียดคู่ขี้ วันนี้เจอผลผลนี่สามฟอร์มล่าสุดแพ้พลอยรุ่งเพชรทีเด็ดเก้าเก้า ชนะนินมังกรอสบายแท้สุดท้ายชนะพยัคฆ์จิ๋วสจเล็กเมืองนนท์ มวยคู่นี้เก๋า ก็นี่เลยมหาสมุทร ส่วนผลพรัญชัยนี่ เริ่มดีขึ้นมา ผลนี่เตะขวาต่อยขวา มหาสมุทรเตะขวาต่อยขวาในเหนียวแน่น วันนี้นอกนะ มองว่าผลดีกว่า แต่ถ้ามองกันไปที่มุม อีกมุมหนึ่งคือวงในเนี่ย วงในมองว่ามหาสมุทรดูดีกว่า วันนี้มหาสมุทรจะปิดวงนอกของผลนะชิงเล่นใน วันนี้พี่แป๊ะต้องทำกันบ้าน วันนั้นเจอรักกินอยู่แล้ว แต่กรรมการชอบซ้ายหน้าขวาของรัก มหาสมุทรจึงแพ้ลงมา แบบน่าเจ็บใจ วันนี้มาเจอผล ถึงจะไม่ใช่งานง่าย ไม่ใช่โจทย์ง่าย แต่ถามบอกทำได้ไหมทำได้วันนี้หงแดงเชื่อมั่นว่ามหาสมุทรนะจะปิดวงนอกเล่นวงใน เบียดเล็มไปเรื่อยจะเฉือนชนะผล ได้แบบสนุก เลทนะมวยคู่นี้เลท เสมอมหาสมุทรแปะเมนบุรี มาที่คู่เอกคู่เอกนี่ศึกล้างตา ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลวันนี้เจอวินมรัตนบัณฑิต ร้อยยี่สิบเจ็ด ชาติพยัคฆ์นี่ยี่สิบสี่จากสตูลนะ ขณะที่วินมรัตนบัณฑิตวันนี้ยี่สิบสองจากหนองบัวแดงชัยภูมิ ชาติพยัคฆ์ นอกได้ในดี วินมรัตนบัณฑิตจังหวะฝีมือเตะขวาต่อยขวาครบเครื่อง สามฟอร์มล่าสุดของชาติพยัคฆ์ เยี่ยม ชนะเดโชปอบุรีรักษ์ชนะน็อกยกห้ายอดสุริยาสชวลิต ชนะคะแนนวินมรัตนบัณฑิตเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมหกห้า ส่วนสามฟอร์มล่าสุดของวิน ชนะเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีปตะพงแพ้ต้มยำกุ้งปกรณ์พรสุรินทร์แพ้พยัคฆ์ศักดิ์สตูล แบบคาใจ วันนี้มาเจอที่ช่องเจ็ด จังหวะฝีมือวินมรัตนบัณฑิต หลักเหลี่ยมใน ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล วันนี้หงแดงชอบไปที่ชาติพยัคฆ์วันนี้ปิดวงนอกของวินนะ คีบคอเล่นใน เบียดเล็มไปเรื่อย วันนี้มองว่า จะเบียดเฉือนชนะ วินมรัตนบัณฑิตได้อีกครั้งหนึ่ง เรทเปิดชาติพยัคฆ์ต่อ สามสอง เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งหรือต้องการสนับสนุนเรื่องของกาแฟเครื่องดื่มทีมงานโอนเข้ามาได้ตามหมายเลขบัญชีนี้ หรือต้องการข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีล่าสุดอัปเดตนี่เลยช่างก่อนชก ช่างก่อนชกถือว่าเป็นข้อมูลดิบที่ เอฟ ซี สามารถนำไปประกอบการต่อสู้ได้เลยหงแดงเห็นยังไงเล่าอย่างนั้น ไม่มีรับลวงพราง เป็นข้อมูลที่ตรงไปตรงมา ไปดูมวยรักมวยชอบของหงแดงชอบสิ่งชี้ชัดไปที่เพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ วันนี้ ทีบที่ดูดีกว่าความพร้อมของร่างกายที่ดูดีกว่า จะเบียดเฉือนชนะ เก้าล้านสจแดนระยองได้แบบสนุกเลท วันนี้เพชรตาปีต่อสิบเก้าชอบที่สองชี้ชัดไปที่มังกรขาวสิทธิ์แก้วประพล วันนี้นะ นอกเบียดในเหลื่อมสรีระรูปร่างดูดี จะเบียดเฉือนชนะ ยอดภูผาต่อโยธาคว้าแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดช่องเจ็ดไปครอง เลทเปิดมังกรขาว ต่อสิบเอ็ด แปด ชอบที่สองชอบไปที่มังกรขาว ส่วนชอบที่สามมองว่าเบียด วันนี้ชอบไปที่มหาสูนแป๊ะเมนบุรี วันนี้นอกเบียดในเหลื่อม วันนี้จะเฉือนชนะ โผลพรัญชัยได้แบบสนุกส่วนชอบสุดท้ายชี้ชัดไปที่ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล วันนี้ซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรภายใต้การดูแลของพี่เฉียบเกียรติเพชรวันนี้ไม่มียอม วันนี้จะปิดวงนอกเล่นใน เล่มไปเรื่อยนะ จะเบียดเฉือนชนะวินมอรัตนบัณฑิตย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่ง เลดเปิดชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลต่อ สามสอง เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกัน ขอให้ เอฟ ซี หงแดงทุกคนปราศจากโรคภัยไข้โควิดเฮงเฮงรวยรวย วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ